นายจิราบริรักษ์ เจริญภัทรปรีดา หรือน้องกอล์ฟเหรียญทองเคมีโอลิมปิก แนวคิดมุ่งมั่นตั้งใจอย่างจริงจัง ความฝันก็จะเป็นจริงได้ จิราบริรักษ์ เจริญภัทรปรีดา หรือน้องกอล์ฟจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย น้องกอล์ฟเริ่มสนุกกับวิทยาศาสตร์ และเข้าค่ายสสวท ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่าตนเองชอบเรียนวิชาเคมี โดยเฉพาะการทำแลบเวลาเรียนถ้าไม่เข้าใจก็จะถามอาจารย์ผู้สอน หรือค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม
น้องๆที่อยากจะเข้าค่ายแล้วก็เป็นผู้แทนประเทศไทยเหมือนพี่นะครับ ก็ คือ ทุกสิ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันครับ ถ้าเรามีความพยายามแล้วก็มีความตั้งใจจริงครับ ของอย่างนี้ทำได้แน่นอนครับ
ความภาคภูมิใจของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ปัจจุบันน้องกอล์ฟเป็นเจ้าของรางวัลเหรียญทองเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศ ปี 2554 ณ กรุงอังการาประเทศตุรกี